สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำขนมน้ำดอกไม้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขนมน้ำดอกไม้เป็นขนมโบราณ มีส่วนผสมจากแป้งน้ำตาล วัตถุดิบในสมัยก่อนที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นประเทศไทย ขนมชนิดนี้มักนิยมรับประทานเป็นของว่าง สีสันของขนมน้ำดอกไม้มีความอ่อนหวาน นุ่มนวล มีกลิ่นหอมละมุนละไมจากน้ำลอยดอกไม้สด เนื้อขนมมีความนุ่มกำลังดี ขนมน้ำดอกไม้มีอยู่สองชื่อ คือ ขนมน้ำดอกไม้กับขนมชักหน้า ขนมชักหน้าเป็นชื่อที่โบราณเรียกกัน เพราะเวลานึ่งเสร็จแล้วตัวขนมจะบุ๋มลงไป เหมือนกิริยาของคนโกรธแล้วชักหน้าหนีไปค่ะ
ส่วนผสมที่ใช้ในการทำขนมนะคะ
ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แป้งเท้ายายม่อมครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าสะอาดนะคะ
น้ำตาลสามส่วนสี่ถ้วยตวง แล้วก็มีกลิ่นมะลิ สีผสมอาหารนะคะ ก็จะมีสีฟ้า สีชมพู สีม่วงค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมีถ้วยตวง ถ้วย แล้วก็ถ้วยตะไลค่ะ
มีหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็มีไม้พาย มีที่ร่อนแป้ง แล้วก็ถ้วยผสมค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ เทลงไปค่ะ ต่อไปแป้งเท้ายายม่อม เทลงไปเลยค่ะ
ไม่แจ่มแจ้ง มันแจ่มจัง
ตบๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาไม้พายโคเลโคเลค่ะ เสร็จแล้วเทน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆเทค่ะ แล้วก็คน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 เทค่ะ คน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 เทค่ะ โคเลเลยค่ะ เทอีกค่ะ ดูเหมือนจะหนืดๆนะคะ เทเทค่ะ โคเลค่ะ เนื้อหนืดค่ะ น้ำไม่พอค่ะ เติมอีกค่ะ โคเลค่ะ โคเลโคเลโคเลค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปอีกค่ะ เพื่อความเหลวเปลวนะคะ โคเลค่ะ โคเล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  เทกลิ่นมะลิลงไปค่ะ เพื่อความหอมกรุ่น ครึ่งฝาก็พอ ครึ่งฝานะคะ แค่นี้ก็หอมฟุ้งทั้งบ้านเลยค่ะ เทใส่ เทใส่ที่กรองเลยนะคะ เนื้อจะได้เนียนๆสวยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทแบ่งเป็นสามถ้วยนะคะ จะได้มีสามสีค่ะ สามสีสวยๆเลย เทค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มมาใส่สีกันเลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จะได้ไม่เยอะเกิน เทค่ะ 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 โคเล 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 ไม่พอค่ะ เติมอีกค่ะ โคเล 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 เติมอีกค่ะ เติมอีกค่ะ โคเล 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 ต่อไปนะคะ เรานึ่งถ้วยเสร็จแล้วค่ะ นึ่งเอาไว้ก่อนนะคะ ให้ถ้วยร้อนๆ เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้ กะทิที่เตรียมไว้ เทเลยค่ะ เทต่อไปค่ะ ไม่ต้องเทเยอะมาก เดี๋ยวหกนะคะ หกแล้วค่ะ คนนี้ขอเทมากนะคะ เทเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทให้เต็มนะคะ เทไปเรื่อยๆค่ะ เทค่ะ เทให้เต็มนะคะ เต็มถ้วยค่ะ จะได้อร่อย อ่า คนนี้ขอเทมั่งค่ะ แค่ช้อนแรกก็หกเลยนะคะ คนนี้ ค่อยๆเทไม่ต้องรีบนะคะ หกหมดแล้วค่ะ หกอีกช้อนหนึ่งค่ะ คนนี้บอกตรงนี้ยังไม่เต็มค่ะ เติมอีกค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ด้วย เติมค่ะ เติม หกอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ยังไม่พอ ตรงอีกคนนึงก็ชี้อีกคนนึงค่ะ โอเค ตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้อีกค่ะ ให้มันเต็มเต็ม เออ เต็มยังเอ่ย เต็มได้ยังเอ่ย เต็มแล้วค่ะ ปิดฝารอนะคะ โอเค สุกแล้ว มีรูตรงกลางใช่เลยค่ะ หยิบออกมานะคะ หยิบออกมาเลย อีกคนนึงก็เตรียมใส่อันต่อไปค่ะ ค่อยๆหยิบนะคะ หยิบออกมา แล้วก็เตรียมถ้วยอันต่อไปนึ่งรอค่ะ จะได้เร็วๆกลับบ้านกัน โอเคค่ะ ออกมาแล้วค่ะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ ไปแซะกันต่อเลย มาเริ่มแซะกันเลยค่ะ ก็แงะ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 นะคะ ให้ทั่วรู คนหนึ่งแงะเสร็จแล้วค่ะ อีกคนหนึ่งเพิ่งจุ่มนะคะ แล้วก็แงะออกมาค่ะ ได้แล้วค่ะ คนนี้ได้แล้วหนึ่งอัน อีกคนนึงยังไม่ถึงครึ่งอันเลยค่ะ ก็แซะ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 ค่ะ ก็ยังแซะไม่ได้นะคะ คนนี้ สงสัยจะไม่ออกนะคะวันนี้ อีกคนนึงแซะอันต่อไปรอค่ะ แซะค่ะ แซะ แซะไม่ออกค่ะคนนี้ แซะต่อไปค่ะ ก็ยังไม่ออกนะคะ อีกคนนึงเสร็จอันที่สองแล้วค่ะ
ไม่เห็นพลอยอ่ะ
พลอยมาเร็วพลอยเร็วมารีอยู่ช่องนี้
พอละ
หนึ่งสองสาม
ออกกินไปแล้ว
กินไปแล้วแล้วพลอยอ่ะ
เข้าแล้ว
อร่อย อูมามิมาก เป็นอะไรเป็นอะไร
อืมหอมมาก
เหนียว